สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ Isuzu D-Max All New นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่าทำไมแบตเตอรี่เขาถึงพ่วง ขั้นตอนในการพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ว่าต้องพ่วงยังไง แล้วก็วิธีการถอดแบตเตอรี่ต้องถอดขั้วไหนก่อนครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับ เวลาถอดแบตเตอรี่นะครับ เราต้องถอดขั้วไหนก่อนนะครับ เวลาถอดแบตเตอรี่นะครับ เราต้องถอดขั้วลบก่อนนะครับ ย้ำต้องถอดขั้วลบออกก่อนนะครับทำไมถึงต้องถอดขั้วลบออกก่อนนะครับ ถ้าเราถอดขั้วบวกออกก่อนนะ ถ้าขั้วบวกตัวนี้สายตัวนี้ไปโดนโครงรถจะเกิดการช็อตทันทีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาจึงถอดขั้วลบก่อนนะครับ เวลาถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อายุการใช้งานประมาณ 2 ปีนะครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆ จะมีระบบไฟฟ้าเยอะ เช่นกระจกไฟฟ้า ระบบกันขโมยเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ ใช้ระบบไฟฟ้าเยอะมากนะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะ ก็คือใช้แบตเตอรี่นะครับใช้ในเครื่องยนต์แบตเตอรี่จึงใช้ไปประมาณ 2 ปีนะทำไมเวลาการพ่วงแบตเตอรี่ถึงขั้วบวกต่อขั้วบวกขั้วลบต่อขั้วลบนะครับทำไมไม่ต่อขั้วลบกับขั้วบวกขั้วบวกต่อขั้วลบนะครับ เพราะว่าถ้าเราต่อขั้วลบมาใส่ขั้วบวกนะครับ จะเป็น 24 โวลต์ทันทีเลยนะ เพราะว่าแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะ ถ้าเราต่ออนุกรมกันนะครับ จะเป็น 24 โวลต์นะครับ ถ้าเป็น 24 โวลต์เครื่องจะพังทันที เพราะว่าอะไร เพราะว่าฟิวส์เรารับได้ 12 โวลต์นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเรารับได้ 12 โวลต์นะครับ ถ้าเราต่ออนุกรมกัน 24 โวลต์ฟิวส์ก็จะขาด ถ้าฟิวส์ไม่ขาดก็อุปกรณ์ของเราพังนั่นเองนะครับทำไมรถบรรทุกถึงต้องต่อบวกกับลบ ลบกับบวก เพราะว่ารถบรรทุกใช้กำลังเยอะนะครับ ใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ ในการถามนึงมีคนถามมาว่าทำไมถ้าถอดแบตเตอรี่ออกแล้วก็เข็นกระตุกจะติดไหมในรถเกียร์ธรรมดา ผมบอกว่าไม่ติดนะ เพราะว่าไม่มีไฟไปจ่ายโซลินอยด์เลย ไม่มีการส่งไปจ่ายโซลินอยด์วาล์วเลย ก็ทำให้เครื่องยนต์ไม่ติดครับ กรณีที่สตาร์ทไม่ติดแล้วก็ เข็นกระตุกนะครับ กรณีที่แบตเตอรี่ เหลือน้อยนะครับ ติดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีไฟส่วนหนึ่งนะครับ ไปจ่ายที่โซลินอยด์วาล์วนะครับ ที่ปั๊มนะครับทำให้เกิดการ จุดระเบิดได้นั่นเองนะครับ ผมถ้าไม่มีแบตเตอรี่ก็คือเครื่องยนต์จะไม่ติดนั่นเองครับก็นี้ก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครจะไป ต่อใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ต้อง ต่อให้ถูกนะครับ ไม่ใช่เห็นรถพ่วงต่อ 24 โวลต์นะครับ บวกเข้าลบลบเข้าบวกรถสตาร์ทติดไม่ใช่นะครับ เพราะว่าไดมอเตอร์สตาร์ทของเขารับได้ 14 โวลต์นะครับ ถ้าเป็นรถทั่วไปรถกระบะนะครับ ก็คือ ใช้ได้ 12 โวลต์นั่นเองนะครับ ห้ามต่อผิดนะครับ ต่อผิดก็คือพังนั่นเองนะครับ ไดพัง แล้วก็ฟิวส์ขาดอุปกรณ์พังทันทีนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการ ถอดแบตเตอรี่ต่อแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ วิธีการพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ก็คือ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ ก็คือ แรงดันจะเท่าเดิมนะครับ กระแสจะมากขึ้นทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาสอนวิธีการต่อ แบตเตอรี่แล้วก็วิธีการต่อนั่นเองครับ ถ้าใคร ต่อไม่เป็นก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณครับ